สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวก้อนที่แคะหน้าก้อนกับไม่แคะหน้าก้อนกันนะครับ อายุก้อนที่เปิดก็เปิดมาแล้ว 4 วันนะครับ เปิดมาแล้ว 4 วันนะครับ ก้อนที่ถูกแคะหน้าก้อนก็จะเริ่มแทงดอกแล้วนะครับ เริ่มแทงดอกแล้ว เริ่มแทงดอกแล้วนะครับ ขาวๆเล็กๆอะครับ ขาวๆเล็กๆ ส่วนที่ลืมแคะนะครับ พอดีมีลืมแคะอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ จะเทียบให้ดูว่า <coughs> ถ้าไม่แคะหน้าก้อน หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากเปิด <coughs> จุกพร้อมกันนะครับ นี่ครับ ดูลักษณะนะครับ ยังไม่ได้ฟอร์มดอกนะยังไม่ได้ฟอร์มดอก แต่ก็เส้นใยก็ยังขาวดีอยู่นะครับ ก็คาดว่าน่าจะอีกสักวันสองวันก็น่าจะแทงดอกได้แล้วนะครับ ก็ถ้า <coughs> จากภาพที่เห็นนะครับ ก็แสดงว่าการแคะหน้าก้อนเนี่ย จะให้ดอกเร็วกว่าการไม่แคะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ การแคะหน้าก้อนดอกที่ออกมาก็จะสวยกว่า ไม่แคะหน้าก้อน เพราะว่าดอกที่ไม่แคะหน้าก้อนเนี่ย จากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือดอกมันจะออกดกนะครับ ออกดก <coughs> แต่ดอกจะเล็กนะครับ ดอกเล็กนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ